ขณะเดียวกันเมื่อมีสติแล้วเนี่ย คนบางคนก็ตั้งคำถามว่า สติกับสตังอะไรสำคัญกว่ากัน อะไรสำคัญกว่ากัน
ค่ะ
บางท่านก็บอกว่าถ้ามีสติแล้วไม่มีสตังชีวิตก็น่าจะไม่มีพลัง แต่ถ้ามีสติแล้วมีสตังด้วยชีวิตก็น่าจะมีพลังมากยิ่งขึ้น นี่สติต้องมี พระพุทธเจ้าจึงให้ความหมายคนมีสติว่า สติมโตสทาพัทธัง คนที่มีสติโชคดีตลอดเวลา ถ้ามีสติแล้วทำอะไรก็จะโชคดี ถ้ามีสติแล้วทำอะไรก็จะมีความสุข
ค่ะ
นี่สติต้องมีประการ
ค่ะสติต้องมีขันติต้องถึงนะคะแล้วก็มีสันติต้องผลิบาน
อนุโมทนา สันติ ต้องผลิบานอนุโมทนา
ถ้ามีสตางค์ก็จะยิ่งดีไม่ใช่นะคะ
สาธุ
<laughs> ค่ะ ขอบพระคุณค่ะลำดับต่อไปคุณแอนนะคะคุณสัสวรรณค่ะนักสื่อสารธรรมะของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะขอโอกาสพระอาจารย์ค่ะแล้วก็ กราบนมัสการพระคุณเจ้าวัดอรุณนะคะแล้วก็สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีน้องกิ๊กด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แอน
ค่ะ ค่ะพี่แอนในยุคดิจิทัลแบบนี้ค่ะเรื่องของการสื่อสารธรรมะโดยเฉพาะกับน้องเยาวชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเด็กๆที่เขาจะสามารถนำธรรมะไปใช้แล้วมีชีวิตที่มีความสุขมีความเบิกบานในชีวิตประจำวันเนี่ย
ค่ะ
จริงๆไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือ ได้เป็น คนที่ดูแลเรื่องของงานสื่อสารที่สวนโมกกรุงเทพค่ะพระอาจารย์ก็ที่สวนโมกกรุงเทพก็มองเห็นเรื่องของการสื่อสารเนี่ยจริงๆแล้วได้ออกแบบมาอย่างดีตั้งแต่สมัยท่านอาจารย์พุทธทาสที่เห็นเรื่องของช่องทางการสื่อสารใหม่ๆให้เข้าถึงบุคคลต่างๆนะคะซึ่งในตัวของสวนโมกกรุงเทพเนี่ยก็มองเห็นสื่อ ในช่องทางต่างๆโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ยที่มีเรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆที่เป็นรุ่นใหม่ๆค่ะพระอาจารย์เราก็ได้ มีการผลิตสื่อโดยที่มีการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ด้วยสสสด้วยนะคะแล้วก็อีกหลายๆองค์กร รวมถึงเรามีเป็นภาคีเครือข่ายค่ะก็จะมีไม่ว่าจะเป็นไลน์ประเทศไทยนะคะหรือว่าทางสถานีโทรทัศน์ต่างๆด้วยคราวนี้เรากำลังมองถึงว่าสื่อในยุคปัจจุบันนะคะพระอาจารย์คือมันไม่ใช่แค่เราเป็นผู้เสพเรายังสามารถเป็นผู้ผลิตสื่อได้ด้วยดังนั้นก็จะกลับมาที่พระอาจารย์บอกค่ะถึง3เรื่องนะคะว่าต้องมีสติมีขันติแล้วก็มีสันติ3เรื่องนี้เราก็ต้องมีอยู่ในตัวเองด้วยเพราะว่าทุกวันนี้เราก็เป็นคนผลิตสื่อเหมือนกันแล้วก็รวมถึงคนที่เป็นนักสื่อสารหรือว่าช่องทางการสื่อสารก็ควรจะมีใน3เรื่องนี้ด้วยค่ะก็จริงๆแล้วที่สวนโมกค่ะนอกเหนือจากเห็นว่าสื่อต่างๆไม่ได้อยู่แค่บนแพลตฟอร์มดิจิทัลแต่ว่าสื่อต่างๆยังอยู่ในจอทุกจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์กรต่างๆเรื่องของมือถือเรื่องของคอมพิวเตอร์แล้วก็ ตัวหนังสือเสียงต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นสื่อทั้งหมดค่ะ
ค่ะ โอ้เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะเราต้องขอเรียนถามพี่กิ๊กนะคะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากๆอยู่ในใจน้องมาตั้งหลายปีมากๆเลยนะคะแล้วก็ยังเป็นนักสื่อสารเรื่องของธรรมะที่ทรงพลังมากๆด้วย จริงๆแล้วธรรมะสำหรับคนแต่ละช่วงวัยมีความแตกต่างหรือว่าเข้าถึงได้ยังไงบ้างคะในความเห็นของพี่กิ๊กค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ ค่ะกราบขอโอกาสจากพระอาจารย์กราบนมัสการพระเถรานุเถราทุกๆรูปที่วัดอรุณนะคะกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะขอคำถามอีกทีได้ไหมคะโทษค่ะ
ได้ค่ะเรื่องของการสื่อสารธรรมะนี่แหละค่ะให้เข้าถึงใจคนทุกเพศทุกวัยค่ะพี่กิ๊ก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างชอบที่พระอาจารย์ได้บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะนอกจากเรามีสามติแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมีความคือต้องมีความตั้งใจแล้วก็มีความ อดทนและมีความพยายามอย่างล่าสุดพี่กิ๊กยกตัวอย่างตัวเองได้ไหมล่าสุดได้ ของออนไลน์ของสื่อต่างๆที่มันมีการพัฒนาทุกวันนี้สามารถทำให้คนเข้าถึงธรรมได้ยิ่งการที่เรามีการเสียสละเวลามากแค่ไหนเราสามารถที่จะเป็นเพื่อนกับบุคคลนั้นๆคนที่มีปัญหาได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกิ๊กอยากจะเรียนว่าสื่อธรรมะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยแต่ถ้าเกิดเราหลายๆวัยที่แบบรู้จักกันนะคะแล้วเราก็ช่วยกันทำสื่อแชร์สร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะ
เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันอาจจะมีวัยรุ่นอย่างของคุณครูง้อกับอาจารย์ต้นก็จะเป็นวัยที่สำหรับวัยรุ่นใช่ไหมคะว่าเอาวัยรุ่นเนี่ยเขาเป็นซึมเศร้าเขาจะต้องสวดพุทธคุณยังไงนะเขาหายจากซึมเศร้าเลยสวดมาแค่1เดือนหายเลยอย่างเงี้ยค่ะกิ๊กรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่วันเนี้ย
ค่ะ อืม ว้าว
มันพอกิ๊กมองไปในมุมกว้างแล้วกิ๊กรู้สึกว่ากิ๊กชื่นชมพุทธบริษัทสี่มากๆโดยที่เรามีพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของพระพุทธเจ้าเป็นผู้เป็นแกนนำของเราค่ะแล้วเราก็มีอุบาสกอุบาสิกาที่แบบคอยสนับสนุนชี้นำชี้ทางกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราผิดพลาดครูบาอาจารย์ก็บอกอันนี้ผิดนะ หรือว่าพระสงฆ์อาจจะมีอะไรที่มีผิดพลาดฆราวาสอย่างเราเราก็มีการสามารถจะเรียนชี้แจงกับท่านได้ทุกอย่างคิดว่ามันเป็นสังคมสร้างสรรค์ในฐานะผู้ผลิตสื่อเองเราก็มีการเชื่อมประสานสัมพันธ์มีพลังแห่งความเป็นปึกแผ่นมั่นคงในการจะเผยแผ่ธรรมะซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่งดงามก็อยากจะบอกต่อเผื่อว่าใครก็ตามที่มีธรรมะนะคะมีโอกาสก็ได้แชร์สิ่งดีๆแค่แชร์ก็ได้ธรรมทานแล้วหรือถ้าเรามีความรู้ธรรมะเราก็สามารถจะพูดให้กำลังใจไม่ว่า
ค่ะให้ สามารถเป็นภาษาที่เข้าใจเข้าถึงกันได้ค่ะ
ประเทศไทยเราเนี่ยมีความงดงาม ศิลปะและภาษาศาสนาประเพณี ประดับไทยให้รุจีจรัสสีเสมอจันทร์สสิธรประดับฟ้า พระศาสนาก็เช่นกัน ประสบสุขประเสริฐสรรประสานสุขทุกสังคม ภาษาที่สำคัญคือภาษากาย ถึงแม้เราจะไม่สามารถอ่านภาษาบาลีได้ชัดเจนแต่เราแสดงความเป็นกัลยาณมิตรเรามีรอยยิ้มแก่กันมีอุปกรณ์ที่สำคัญเพราะว่าการที่เราได้แสดงความเป็นกัลยาณมิตรแก่กันเป็นภาษาที่สื่อสารได้ง่าย ชาวต่างชาติมาประเทศไทย เขาประทับใจก็เพราะเรามีภาษากายนี่แหละเป็นประตูบานแรก การศึกษาธรรมะก็เช่นเดียวกันถ้าเรามีเมตตาเป็นพื้นฐานเบื้องต้น ปรารถนาดี ที่โยมกิ๊กปรารภเมื่อสักครู่เรื่องกำลังใจ พระอาจารย์ก็เห็นแนวทางว่าการที่เราจะสื่อสาร แบบสร้างสรรค์ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ประการที่หนึ่งให้กำลังใจ ให้อะไรใครไม่ได้ก็ให้กำลังใจกันท่าน
ค่ะ
เพราะกำลังใจเป็นอำนาจที่ไร้ตัวตน ไม่มีตำแหน่งไม่มีหน้าที่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีอะไรแต่ก็มีกำลังใจให้กันให้กำลังใจ ประการที่สองเนี่ย ต้องปลูกศรัทธา เหมือนน้องๆเด็กๆเยาวชนที่ผลิตสื่อเมื่อสักครู่ที่กองทุนสื่อที่ท่านผู้จัดการมอบรางวัลให้เนี่ย เป็นการ ให้เขาได้เห็นความสำคัญของการสื่อสารในเชิงสร้างสรรค์เป็นการปลูกศรัทธาให้เขา ประการที่สามต้องรักษาศรัทธา เพราะศรัทธามันมีโอกาสเสื่อมได้ความตั้งใจของคนมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปได้ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีให้โอกาสเขาสามารถนำสื่อของเขาไปส่งต่อได้และเขาสามารถมีช่องทางที่เขาจะพัฒนาฝีมือหรือว่าการส่งต่อสื่อเขาได้เนี่ยเขาจะเป็นผู้ที่มีศรัทธาในสื่อสร้างสรรค์มากขึ้น และประการที่สำคัญที่เป็นสาระสำคัญคือต้องให้ความรู้
เจ้าค่ะ
ให้กำลังใจมันเป็นบันไดขั้นต้น ปลูกศรัทธาเป็นบันไดขั้นที่สอง การรักษาศรัทธาคือความสามารถความดีที่เขามีเป็นบันไดขั้นสามแต่เป้าหมายจริงๆก็คือการให้ความรู้ เรื่องข้อจำกัดเรื่องภาษาเนี่ยเราทดแทนได้ด้วยรูปภาพด้วยเสียงด้วยสื่อหรือมีผู้รู้เนี่ยมาให้ความรู้แต่อย่างไรก็ตามภาษาในการรักษา พระธรรมคำสอนก็ต้องเป็นพระพุทธพจน์เป็นภาษาบาลี แต่เราจะนำมาประยุกต์ได้อย่างไร ให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟัง เพราะว่าถ้าผู้ฟังที่ มีความเข้าใจภาษาบาลีดีก็จะเข้าใจได้แจ่มแจ้งมากขึ้นเพราะภาษาบาลีเขา มีรูปแบบมีรากศัพท์มีไวยากรณ์มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้ต้องแปลเป็นอย่างนี้เพราะเป็นการรักษาพระพุทธพจน์ แต่เราจะนำมาสื่อต่อกันอย่างไร เช่นถ้าคุณโยมจะคุยกับเยาวชน โยมก็สามารถสื่อสารเรื่องกำลังใจได้ ถ้าจะไปสื่อสารเรื่องนรกสวรรค์หรือสื่อสารเรื่องบาปบุญคุณโทษเขาอาจจะยังไม่สนใจแต่ถ้าเราสื่อสารเรื่องกำลังใจ
ค่ะ
ที่โยมกิ๊กพูดเรื่องอกหักรักคุดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าพระอาจารย์คุยกับเยาวชนก็จะถามเขาว่า มีดบาดกับอกหักอะไรเจ็บกว่ากัน
โอ้
สาธุ
เด็กเยาวชนก็จะตอบทันทีว่ามีดบาด
เจ้าค่ะ
มีดบาดพระอาจารย์ก็จะบอกเขาว่าถ้าคนเจ็บเพราะมีดบาดเนี่ยเป็นคนที่ยังไม่เคยเจอรักแท้ เพราะมีดบาดมันเจ็บกายแต่อกหักมันเจ็บ
ใจ
ใจ มีสิ่งที่เลวร้ายกว่าอกหัก คือการกลับมาของคนที่จากไป เด็กเยาวชนก็จะเข้าใจทันทีว่าเราต้องกลับมารักตัวเองเราต้องมาดูแลตัวเองและเราก็ชี้เป้าหมายไปเห็นว่า ความรักไม่ใช่เพียงแค่ตัณหา
ค่ะ
แต่ความรักยังมีอีกมิติหนึ่งคือฉันทะ รักในการเรียนรักในวิชาชีพรักในความสามารถรักในการสร้างความปลอดภัยอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยเป็นกุศลฉันทะ ไม่ใช่เป็นตัณหาที่เราจะต้องครอบครองหรือเราต้องอยู่กับเราเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการใช้ภาษาเนี่ยพระอาจารย์ เสนอมุมมองว่าเราสามารถที่จะนำสิ่งอื่นมาทดแทนได้แต่เราต้องไม่ทิ้งของเก่านะแต่เราก็สามารถที่จะนำสิ่งอื่นมาเป็นในเชิงรูปแบบสัญลักษณ์หรือเป็นในเชิงที่สามารถจับต้องได้เพื่อ เหมือนไก่ย่างกับน้ำจิ้มอ่ะ ก็ ไก่ย่างรสชาติใกล้ๆเคียงนั่นแหละแต่บางร้านเขามีน้ำจิ้มที่สามารถจิ้มแล้วมันทานได้อร่อยขึ้นสำหรับเด็กน้ำจิ้มแบบนี้สำหรับผู้ใหญ่ชอบน้ำจิ้มแบบนี้สำหรับคนที่ชอบซีฟู้ดจะมีน้ำจิ้มแบบนี้ใช่ไหมท่าน
เจ้าค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้การเผยแผ่ธรรมได้ง่ายขึ้นอนุโมทนา
สาธ
สาธุ ขอบุพระคุณเจ้าค่ะก็เป็นเรื่องของทั้งกำลังใจก็สำคัญนะคะพี่กิ๊กความรู้เองแล้วก็
ก็สำคัญ
ศรัทธาและคือเรื่องของธรรมะด้วยแล้วก็เด็กๆหรือแม้แต่แฟนๆของพี่กิ๊กก็ติดตามธรรมะจากพี่กิ๊กด้วยนะคะ
ค่ะ ก็จริงๆเราก็ใช้ตัวเองอะค่ะที่แบบเรารักพระพุทธเจ้าเราบูชาพระธรรมแล้วก็บูชาพระสงฆ์เนาะเราก็รู้สึกว่าเราได้ประโยชน์จากพระรัตนตรัยอย่างเต็มกำลังความสามารถชีวิตนี้เราคุ้มและที่เราเกิดมาได้เป็นทาสของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ทำก็คือเพื่อทำให้ทุกคนได้มีความสุขเหมือนกับเรานี่คือความตั้งใจของพี่กิ๊กเพราะฉะนั้นภาษาเนื่องจากว่าพี่กิ๊กเป็นคนมี
ค่ะ
character แบบ หวานหวานนุ่มๆนิ่มๆเราก็ไปในแนวแบบที่เราถนัดนะคะแต่ว่าวาจาทุกอย่างที่เราสื่อออกไปเนี่ยแม้อย่างบางคนนะคะอย่างเราอาจจะเห็นอย่างอาจารย์เบียร์อย่างเงี้ยท่านอาจจะแบบดูแบบเดี๋ยวปากระโถนเดี๋ยวโดนกระโถนตีอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆถ้าเจตนาข้างในของท่านเนี่ยเป็นเจตนาที่
ค่ะ
ไม่ได้มีความตั้งใจจะหยาบคายหรือว่ามันเป็นเพียง character ของท่านอย่างเงี้ยมันก็เป็นภาษาที่ไม่ได้
ค่ะ
ดูแล้วหยาบนะคะมันต้องดูเจตนากรรมเป็นหลักเงี้ยเพราะฉะนั้นกิ๊กก็รู้สึกว่าจริงๆในสังคมเราก็มีอินฟลูเอนเซอร์หรือมีผู้ที่รู้ธรรมหลากหลายอย่างพระอาจารย์เองเนี่ยต้องยอมรับว่ากิ๊กเคยได้ไปสนทนาธรรมกับท่านครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ชื่นชอบการเทศของท่านมากเลยเพราะว่าท่านเป็นคนที่เทศสนุกมากค่ะกิ๊กเคยไปทำรายการกับทางไทยไลจีน่านะคะแล้วก็ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้อินธรรมะปฏิบัติธรรมเยอะแต่ฟังพระอาจารย์นี่คือนั่งแล้วไม่ยอมเลิกวันนั้นสัมภาษณ์พระอาจารย์จนแบบว่าเลยเวลาเลยค่ะก็อยากจะบอกว่าอย่างเงี้ยค่ะอย่างพระนักเทศที่เก่งๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องแบบมีพื้นที่สื่อให้ท่านต้องให้โอกาสในการที่สื่อจะต้องเปิดให้ท่านได้เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะอย่างเรื่องของภาษาหรือการสื่อสารอย่างกิ๊กเองกิ๊กก็จะน้อมนำสิ่งที่พระอาจารย์ได้แนะนำเมื่อสักครู่นี้มาก็คือว่าเราให้กำลังใจหลังจากให้กำลังใจเราปลุกศรัทธาปลุกศรัทธาจากเขาเห็นว่า
ค่ะ โอ้โห ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราได้ใช้ เครื่องมือใดๆแล้วเรามาเป็นประโยชน์เนาะเราใช้พระธรรมพระพุทธเจ้ามาแล้วเราประพฤติปฏิบัติแล้วโอเคเขาก็เห็นว่าเรามีความสุขเขาก็อยากจะมีความสุขเหมือนเรา
ค่ะ
พอเริ่มมีศรัทธาแล้วเราก็ต้องรักษาศรัทธาเขาจากนั้นเราก็ดึงให้เขามาเข้าใจถึงเนื้อแท้คำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งกิ๊กว่าอันนี้มันจะเป็นการต่อยอดอยากจะมองว่าอย่างฆราวาสอย่างพวกกิ๊กเนี่ยก็เป็นเหมือนกับนักสื่อสารธรรมะอาจจะเป็นในรุ่นของเบื้องต้นที่จะเปิดใจให้เขาน้อมนำได้เห็นประโยชน์ของธรรมะหลังจากนั้นก็จะคัดกรองบุคคลผู้มีศรัทธามากอย่างไรก็ตามเนี่ยดึงเข้ามาหาพระสงฆ์ตามจริตของแต่ละท่านที่ได้ทำบุญร่วมกันมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังไงก็ตามยังยืนยันว่าเราทำอะไรก็ตามอ่ะพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
original สำคัญที่สุดนะคะยังไงบาลีก็ยังต้องคงเอาไว้อันนี้สำคัญจริงๆเพราะว่าบาลีเป็นภาษาที่แบบมันไม่เปลี่ยนแปลงแล้วแล้วก็คือถ้าเราเรียนเราจะรู้ว่าอ๋อคำนี้แปลว่าอะไรมันจะลึกซึ้งเพราะฉะนั้นการแปลคือด้วยอรรถพยัญชนะตัวพยัญชนะอาจจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าอรรถะหรือความหมายอย่างเงี้ยมันก็ต้องเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ดีจังเลยค่ะจริงๆเรื่องภาษาก็สำคัญแล้วก็สื่อสารด้วยภาษา
คือกิ๊กเองกิ๊กเป็นคนที่บอกเลยนะคะเด็กๆกิ๊กเป็นคนพระอาจารย์เจ้าขาโยมไม่ชอบภาษาบาลีโยมเป็นคนมีอคติตั้งแต่เด็กๆถามทำไมสวดมนต์ต้องสวดบาลีสวดแต่แปลไม่ได้หรอพอเราโตขึ้นพอเราสวดแปลอ้าวแปลแต่ละเล่มมันไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แต่บาลีเขาไม่เปลี่ยน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกิ๊กก็เลยรู้สึกว่านี่แหละเราเป็นเพราะว่าเราเด็กเราไม่เข้าใจวันนี้พอเราศึกษาธรรมะมากขึ้นเราบอกเลยว่ายังไงบาลีต้องคงไว้เพราะนี่คือ original ที่เป็นเถรวาทที่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสสั่งสอนเอาไว้เราต้องสืบต่อไปไม่อย่างนั้นมันจะเพี้ยนไปอะค่ะ
อ๋อความสำคัญเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะมันมีความจำเป็นจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่กิ๊กมากเลยค่ะจริงๆการเล่าผ่านแบบเรื่องราวแบบนี้อย่างหนึ่งที่ผู้คนปัจจุบันให้ความสนใจมากโดยเฉพาะในโลกโซเชียลคือการเล่าผ่านประสบการณ์ชีวิต ยิ่งถ้าเป็นแบบประสบการณ์จริงอะไรแบบนี้นะคะก็จะได้รับความสนใจอย่างยิ่งเลยค่ะเลยอยากขออนุญาตเรียนถามพระอาจารย์นะคะว่าทำไมการเล่าเรื่องผ่านประสบการณ์ชีวิตเนี่ยถึงช่วยให้เข้าถึงใจผู้ฟังธรรมะแล้วก็เกิดธรรมะขึ้นได้ง่ายคะ
เราทุกคนก็ชอบฟังความสำเร็จของคน แต่เราไม่ชอบฟังความสำเร็จไปทุกเรื่องนะ เราก็ต้องการทำไมมุมนี้เขาลุกขึ้นสู้มาได้ยังไง หรือมุมนี้เขาสามารถผ่านอุปสรรคปัญหามาได้อย่างไร ชีวิต ของคนเนี่ยถ้าตามหลักคิดทางพระเนี่ยท่านกล่าวว่า ตั้งแต่1 ขวบถึง30 ปีนี่เป็นช่วงของความสุข แต่หลังจาก30ไปแล้วถึง60 70เนี่ยเป็นช่วงวุ่นวายชีวิตพอสมควรนะ ซึ่งนั่งอยู่คนนี้ก็เกินทุกท่านแล้วนะ
แต่ก็ยังมีความสุขความเบิกบานใช่ไหมเจ้าคะ
ก็ยังมีแต่ว่ามันได้เจออะไรมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ได้มีริ้วรอยของชีวิตมากขึ้นได้ประสบการณ์มากขึ้นล้มลุกคลุกคลานมากขึ้น พระอาจารย์นี่เป็นผู้โชคดีเพราะว่า บวชตั้งแต่จบป.6 เป็นสามเณรอยู่8 ปี เป็นพระ23 พรรษาแล้วรวมแล้วก็ 31 ปี
สา ธุสาธุ
แล้วพระอาจารย์ก็ตั้งเป้าหมายกับชีวิตว่าไม่สึก
สาธ
ถ้าไม่เจอคุนที่ใช่
พระอาจารย์ <laughs> มีต่อเจ้าค่ะโยมนั่นใจว่าพระอาจารย์ต้องมีต่อ
ก็ถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าชีวิตของแต่ละคนเนี่ย หลายท่านก็ตั้งคำถามว่าท่านบวชมาตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้ท่านจะไปรู้ภาษาอะไรมากมายท่านก็อยู่กับวัดกับวา แต่ในขณะเดียวกันนี่แต่ละพื้นที่แต่ละสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันจะมีบรรยากาศดีๆมีความเมตตามีความกรุณา ชีวิตของพระอาจารย์เกินค่อนชีวิตเนี่ยได้ดีเพราะพระพุทธศาสนา กล้ายืนยันเลยว่าจาก แม่เป็นสาวโรงงานนะพ่อขับรถสองแถวนะ จนลูกเป็นเจ้าคุณวันนี้ท่าน ใครเขาก็ตั้งคำถามว่าแม่ก็เป็นสาวโรงงานไปกู้เงินดอกคนนั้นคนนี้มาต้องไปเอา บัตรคูปองไปซื้อรองเท้า นักเรียนซื้อชุดนักเรียนเปิดเทอมนี่นะ พ่อก็ขับรถสองแถวท่านแต่ว่าลูกบวชในพระพุทธศาสนา เรื่องราวจากวันวานถึงวันนี้30 กว่าปีนี่ ถ้าเล่าให้สามเณรวันนี้ฟังเนี่ยนะ สามเณรจะบอกโอ้โห ถ้าเป็นผมผมสึกตั้งแต่ปีแรกแล้วพระอาจารย์เพราะชีวิตสามเณรเมื่อ30 ปีที่แล้วกับชีวิตสามเณรในวัยปัจจุบันก็แตกต่างกันไป แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องราวชีวิตต่างๆเนี่ยในพระพุทธศาสนาในท่าน เราเห็นความดีความงามผ่านเรื่องราวชีวิตของคน พระสารีบุตรเนี่ยเป็นพระอรหันตเจ้าเป็นอัครสาวกที่สำคัญมาก สุดท้ายฉากสุดท้ายของชีวิตที่คนจำแม่นก็คือ ความที่กลับไปโปรดแม่ที่แม่ไม่มีศรัทธาแม่ไม่นับถือพระพุทธศาสนา แต่พระสารีบุตรสามารถกลับไปทำให้แม่เนี่ยมีศรัทธามากยิ่งขึ้น ย้อนกลับมาที่พระอาจารย์เนี่ย โยมแม่พระอาจารย์เป็น ไทยเชื้อสายแขกปาทาน ถ้าคนมองดีๆจะรู้พระอาจารย์มีเชื้อแขก ตอนสมัยเป็นสามเณรเพื่อนก็ล้อไอ้แขกไอ้แขกก็มีการปะทะกับเพื่อนมั่งพอสมควรนะ แต่ในขณะเดียวกันโยมแม่บั้นปลายสุดท้ายเนี่ยพระอาจารย์ก็น้อมนำศรัทธาให้แม่เนี่ยสามารถเข้าวัดทำบุญวันพระตักบาตรถวายทานปล่อยปลาให้โอกาสคนให้อภัยคนเนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าศึกษาเพราะว่า โยมแม่พระอาจารย์นี่ป่วยล้างไตอยู่16 ปี ปกติคนล้างไต3 ปี 5 ปี ก็เต็มที่แล้ว แต่โยมแม่พระอาจารย์ล้างได้16 ปี แล้วปีที่17ที่เสียเนี่ยปีนี้แหละเมื่อ7 พฤษภาคมเนี่ย สิ่งหนึ่งที่พระอาจารย์เห็นคือแม่ไม่มีอาการทุรนทุรายไม่มีอาการหวาดกลัวต่อความตายเลย พอพระอาจารย์อยู่กับโยมแม่จนนาทีลมหายใจสุดท้าย จับมือแม่พาแม่เจริญกรรมฐานพาแม่เจริญมนต์ให้แม่มีสติอยู่ตลอดเวลานะ เราก็สังเกตว่า อาการของแม่นี่ไม่มีอาการทุรนทุรายหรือหวาดกลัวหรือจะบ่นร้องหรือจะวีนใส่ลูกหลานเลยมีอาการสงบเย็นสิ่งเหล่านี้ ก็จะเป็นข้อคิดว่า เรื่องราวแต่ละเรื่องราวเนี่ยเป็นประโยชน์ ต่อการที่เราจะนำสิ่งดีๆของเราเนี่ยไปส่งต่อกำลังใจ เอาสังเกตดูว่า เรื่องราวชีวิตแต่ละคนเนี่ย เราจะเห็นชัดเจนที่สุดคุณโยมทราบไหมโยมจะอ่านจากหนังสือเล่มไหน
หนังสืองานศพ
เล่มไหนเจ้าคะ
ถูกต้อง
ค่ะ
โยมกิ๊กอาตมาจะแต่งตั้งให้โยมกิ๊กเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสแทน
<laughs>
หนังสือเล่มไหนก็ไม่ครบถ้วนเท่ากับฉากสุดท้ายคือหนังสืองานศพนะ
เจ้าค่ะ
เพราะเราจะเห็นวิถีชีวิตของคนตั้งแต่เริ่มต้นล้มลุกคลุกคลานผ่านเหตุการณ์ชีวิตเนี่ยสิ่งเหล่านั้นแหละเราสามารถนำมาเล่าส่งต่อเป็นประสบการณ์ได้ ความสำเร็จคนก็ชอบฟังแต่อีกมุมหนึ่งคนก็ชอบฟังความที่เขาล้มเหลวแล้วเขาสามารถลุกขึ้นมาสู้ได้ เพราะพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการศึกษานะ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นศาสนาแห่งความเชื่อนะ ไม่ใช่เป็นศาสนาที่ว่าต้องศรัท
แต่โน้ตเกิดมานะชีวิตโน้ตไม่เคยมีปัญหาและอุปสรรคอะไรเลยทุกอย่างมันโรยด้วยกลีบกุหลาบชีวิตโน้ตจะเป็นยังไงคะ อ่ะเทียบกับชีวิตที่เกิดมาลุ่มลุ่มดอนดอนเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอันไหนมันดูมีสีสันแล้วสนุกแล้วท้าทายมากกว่ากัน
โอ้โห อย่างหลังมีสีสันมากมายหลากหลายสีสันเลยค่ะ
ใช่แล้วเพราะทุกข์นี้แหละจะทำให้เราเห็นธรรมะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นกิ๊กรู้สึกว่าจริงๆสิ่งต่างๆเพราะว่าผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรมใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยประสบการณ์ชีวิตทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจเรียกว่าเป็นกำลังใจขั้นแรกเบื้องต้นแล้วหลังจากนั้นเมื่อเขายอมรับเข้าใจสามารถที่จะสู้กับชีวิตได้ธรรมะขั้นที่ลึกซึ้งต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นบันไดที่จะทำให้เขาสามารถเข้าสู่เส้นทางธรรมได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็จริงจังมากขึ้นค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะดีจังเลยค่ะ ค่ะพี่แอนคะสำหรับเรื่องของธรรมะเนี่ยนะคะเวลาที่เราฟัง หรือว่าเราได้เรียนรู้เนี่ยค่ะเราจะฟังยังไงให้ได้เข้าใจถึงแบบหัวใจ แล้วก็ได้เข้าถึงและนำมาใช้ประโยชน์ได้อะค่ะ
ก็เมื่อกี้ที่ได้ฟังพระอาจารย์เล่าตอนที่พระอาจารย์บวชอะค่ะ
ค่ะ
คือเพิ่งทำพระทอล์กไป แล้วก็ เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย แค่ก่อน ที่พระจะมาบวชอะค่ะก็น่าสนใจแล้ว แล้วก็ อันนี้แค่ยกตัวอย่างว่าอย่างเงี้ยอย่างที่พอได้ฟังพระอาจารย์เนี่ยค่ะอย่างบุคคลทั่วไปหรือว่าชายหนุ่มต่างๆเกิดมีความสนใจรู้สึกประทับใจศรัทธา ก็สามารถที่จะอยากบวชได้ แล้วก็มีพระอาจารย์เป็นไอดอลได้ เช่นกันค่ะ อย่างเวลาเราฟังครูบาอาจารย์เล่าถึงชีวิตของท่านแต่ละรูปก่อนบวช ตอนบวชพระแล้ว การเล่าเรียนการศึกษาล้วนแต่เป็นแรงบันดาลใจได้ทั้งนั้น
ค่ะ
นอกเหนือจากความทุกข์กับพระอาจารย์แอนมองเห็นว่าการที่เราจะสื่อสารเรื่องความปกติก็เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องของความปกติสุข เรื่องของการมีความสุขที่ ถ้าเรามองก็คือศีลใช่ไหมคะพระอาจารย์ คือถ้าเราใช้ชีวิตประจำวันแบบไลฟ์สไตล์อะถ้าเรายังไม่ถึงแบบโอ้ยถึงความทุกข์ แต่ว่าเราจะรักษาความสมดุลยังไงให้เรามีความปกติ
ค่ะ
ก็เป็นอีกเรื่องนึงค่ะที่อยากจะ ทำสื่อ ที่จะสื่อสารเรื่องของความเป็นปกติ เรื่องของสมดุลในการมีชีวิต ในเรื่องของการทำงาน การมีครอบครัวความสัมพันธ์กับเพื่อนด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงด้วยค่ะ
ค่ะ ความสมดุลนี้สำคัญจริงๆนะคะเพราะว่าเคยผ่านความไม่สมดุลมาแล้วตอนที่มีลูกโดยเฉพาะลูกคนแรกโอ้โหสุดโต่งมากคือโอ้โหทุกอย่างทุ่มไปที่ลูกแต่พอผ่านช่วงเวลานั้นมาก็คิดว่าจริงๆความสมดุลนั้นสำคัญจริงๆแล้วก็สร้างความสงบสุขให้กับชีวิตเรานะคะเรื่องนี้ก็เป็นหัวข้อสำคัญด้วยนะคะ
คือมีโอกาสได้คุยกับพระอาจารย์ที่ ท่านบอกว่าก่อนที่เราจะสมดุลอ่ะคือเราตึงเกินความสมดุลจนแบบโอ้ยนี่จะตกขอบอยู่แล้ว เราถึงย้อนกลับมาได้ว่าอ๋อตรงนี้แหละคือพอดีค่ะ
ค่ะ หลังจากที่รู้ตัวว่าตึงไป